Got a shot away! That has certainly tested the keeper.
Harry Kane นะครับหรือว่าหน้าเป้า CF ถึงตัวในทีมของสเปอร์ มีค่าพลังตันที่ 97 Harry Kane เนี่ยเป็นตัวที่ เล่นใน CF จะมีค่าพลังสูงสุดที่ 97 ถ้าเป็น RWF 84 RWF ก็ 84 ก็ CF มีค่าพลังที่ดีที่สุดก็คือ 97 ถ้าเล่นเป็น SS จะมีค่าอยู่ที่ 88 ก็ ไม่ควรเล่น SS ควรเล่น CF ข้อสอบเกมรุก 99 ball control 89 dribbling 84 การครองบอล 84 tight possession ส่งบอลสั้นส่งบอลยาว 90 จบสกอร์ 99 พลังการเตะ 99 พลังการเตะเยอะมาก การกระโดด 86 stamina 94 ก็ค่าพลังก็ค่อนข้างจะสูง Edition 74 การส่งเท้า 3 ก็ค่าพลังแทบจะสูงทั้งหมด สกิลก็ให้มาถึง 10 สกิลนะครับ ทั้ง heading finishing มีสกิลในการช่วยในการจบสกอร์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีสกิลกับเจนซี่ก็สกิลพุ่งล้มหรือว่า gamesmanship เป็น playing style goal poacher ก็คือหน้าเป้า หน้าเป้าส่วนใหญ่จะมีสไตล์ goal poacher หน้าเป้าส่วนใหญ่มีสไตล์ goal poacher goal poacher คือตัวหน้าเป้า CF ที่มีค่าพลัง ตันอยู่ที่ 97 วันนี้หมายถึง Harry Kane goal poacher คือ จะเป็นตัวที่ยืนตำแหน่งหน้าเป้า ไม่ได้ลงมารับสูงมากไม่ได้ลงมารับต่ำมาก จะเป็นตัวที่ยืนตำแหน่งหน้าเป้าค่อนข้างเยอะ อยู่แถวบนหัวกะโหลกไม่ก็อยู่ในกรอบเขตโทษไปเลย จะรอจังหวะจากเพื่อนไม่โหม่งก็ยิงเอง อันนี้จังหวะนี้เป็น connection ของสเปอร์นะครับ จากเลกุลอน ให้มา Harry Kane โหม่ง Harry Kane มีทั้งสกิลในการโหม่งก็คือสกิล heading ทำให้เคนเนี่ยมีค่าพลังการโหม่งที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ ยังมีสกิลที่ช่วยในการโหม่งอีกทำให้เคนเนี่ยเป็นอีกตัวที่โหม่งได้ค่อนข้างดี เคนเนี่ยคือ Harry Kane ถ้าพูดถึง Harry Kane ทุกคนก็ต้องคิดถึงการ ยิงคมยิงแรงแล้วก็ยิงไกลใช่ไหมครับ ยิงไกล Harry Kane อ่ะมันแน่นอนว่ามันดีอยู่แล้วของ Harry Kane เนี่ย Harry Kane เป็นหน้าเป้าที่แทบจะครบเครื่องนะทั้งการโหม่งการยิงการยิงไกลหรือว่าการปั่นเนี่ย Harry Kane แทบจะเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องที่สุดแล้วสำหรับ CF ที่อย่างเอลเป้เนี่ยมันจะมีค่าพลังความเร็วที่ค่อนข้างโดดเด่นทำให้ มีความเร็วในการโยนยาวแต่ Harry Kane น่ะมันมีค่าพลังในการยิงแบบ Kicking Power 99 Finishing 98 99อะไรประมาณเนี้ยทำให้ <coughs> Harry Kane เนี่ยเป็นอีกตัวที่ ยิงได้คมมากๆ แล้วก็เวลายิงเนี่ยโกค่อนข้างจะเซฟยากเนื่องจาก Kicking Power ค่อนข้างสูงทำให้โกเนี่ยรับลูกยากมากเพราะลูกที่พุ่งไปจะแรงมาก ทำให้ Harry Kane เนี่ยมีโอกาสในการยิงค่อนข้างเยอะ ไม่ใช่โอกาสในการยิง มีการลุ้นประตูค่อนข้างเยอะ คือค่าพลังเนี่ยเราต้องไปดูค่าพลังโดยละเอียด อย่าง Harry Kane เนี่ยมันจะมีค่าพลังแบบเหมือนคล้ายฟอนตอเรสก็คือ ค่าพลังการยิงไกลค่อนข้างจะคม คือตอเรสจะเป็นตัวที่พลิกยิงแล้วคมมาก Harry Kane ก็เป็นตัวที่พลิกยิงแล้วค่อนคมเหมือนกัน แล้วก็ Harry Kane เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะคล่องแคล่วอยู่นิดหน่อยเพราะเนื่องจาก เป็นตัวที่ยังพอที่จะเรียกฟาวล์ได้อยู่ ไม่ใช่แบบเรียกฟาวล์ไม่ได้เลย ยังพอเรียกฟาวล์ได้อยู่แต่แค่อาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น คือเป็นตัวที่ยิงไกลคม ยิงไกลดี โหม่งก็ดี ข้อเสียคือไม่ใช่ไม่มีนะ ก็จะมีแบบพวกยิงหลุดออกไปนิดนึง แบบสมมุติเราเพิ่งมาหัดเล่น อาจจะมีแบบบางจังหวะที่ เราเผลอกดไปปุ๊บ เราก็คิดว่าตัวอื่นมันยิงมานี้ยิงเข้าปุ๊บ เราก็ เพราะว่า Harry Kane ปีคเขาค่อนข้างสูงทำให้อาจจะบางครั้งอาจจะลอยข้ามคานไปได้ ก็ลองเล่นกันดู แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะตรงกรอบแหละเป็นประตู Harry Kane ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ คนมาเล่นง่ายมากนะ Harry Kane เนี่ยมันจะมีตัวเล่นยากอย่างเช่นตัวที่ต้องเน้น skill อะไรมากมายแต่ Harry Kane เนี่ย เป็นตัวที่ หาช่องดีมาก คือเราไม่ต้องแบบเน้นส่งมากมาย Harry Kane เป็นตัวที่หาช่องค่อนข้างดี คืออยู่ตรงไหนปุ๊บมันก็มีช่องให้เล่นอยู่เสมอ แล้วถ้า Harry Kane เนี่ยไม่ใช่ Harry Kane ไม่เล่นท่าเลยนะ มีทั้งการยิงแบบตอกส้นไอ้ตอกส้นเนี่ยมันทำไม่ทุกคนหรอก ตอกส้นมันเป็น skill พิเศษที่ไม่ได้มีมาให้ มันต้องมีเฉพาะตัว และ Harry Kane ก็มี skill ตอกส้น ซึ่งตอกส้นคืออะไร มันทำได้ก็คือเวลาสมมุติเรา หันหน้ามาตรงข้ามกับโกปุ๊บ แล้วเราจะยิงเนี่ย มันจะไม่ได้ตวัดไปยิง เพราะการตวัดยิงเนี่ยเหมือนตวัดส่งก็คือมันจะไม่ตรงกรอบ มันก็จะเบี้ยวไปค่อนข้างเยอะ แล้วเวลาตวัดเนี่ย เวลาตอกส้นเนี่ย มันก็จะทำให้ตรงกรอบแล้วก็มีสิทธิ์เข้ามากขึ้น และ Harry Kane ก็มี skill ตอกส้นทำให้ คือ Harry Kane เนี่ยเป็นตัวที่ skill ในการช่วยในการยิง ค่อนข้างสูง skill แบบ ยิง finishing heading หรือว่า skill ตอกส้นหรือ skill ปั่นพวกนี้ dipping shot พวกนี้ Harry Kane มีเยอะมาก มีครบด้วย แล้วก็ยิงได้ดีมาก เป็นตัวที่ยิงได้ดี ยิงได้คม แต่ข้อเสียนิดนึงก็คือ เป็นตัวที่วิ่งไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่าเป็นตัวเน้นหาช่อง เน้นหาช่องก็คือตัวที่เน้นหาที่ว่างไปหรือรอเพื่อนส่งมา อาจจะไม่ได้วิ่งแบบเป็นเป้ที่จะรอเพื่อนโยนยาวมาปุ๊บแล้วเขา จะวิ่งนำทางไปเพื่อไปรับบอลนะ อันนี้ไม่น่าทันนะครับ เพราะว่า Harry Kane ก็อายุในเกมก็เยอะแล้วทำให้ เวลาเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความเร็วเท่าแบบพวกอย่างเอลลิงฮาแลนด์หรือว่าตัวอื่นๆเนี่ย แต่เป็นตัวที่ หาช่องดียิงคม แล้วก็เบียดกับคู่ต่อสู้ได้ดี คือเป็นตัวที่เบียดได้ดีมาก คือ มันบางตัวเนี่ย CF บางตัวจะมีความว่องไวแต่ว่าการที่มีความเร็วก็จะมีข้อเสียมาโดย มาโดยแบบธรรมชาติก็คือการที่ โดนชนแล้วล้ม โดนชนกระเด็น แต่ Harry Kane ไม่นะเพราะว่าเป็นตัวที่ไม่ได้เน้นความเร็วก็เลย เน้นตัวยิงไกลทำให้เวลาคนมาชนเนี่ย Harry Kane สามารถต้านไว้ได้อยู่ประมาณหนึ่ง ทำให้เวลายิงเนี่ยมันก็ยังยิงได้ยิงมีประสิทธิภาพ แล้วการหาช่อง Harry Kane เนี่ยหาช่องได้แบบหลายจังหวะมากทั้งการแทงทะลุหรือว่าอะไรพวกเนี้ย Harry Kane จะวิ่งหาช่องอยู่ตลอดเวลา เนี่ยวิ่งหาช่องปุ๊บแล้วก็มีโอกาสยิงกันสิ คือแบบมันต้องยิง คือมีโอกาสจวดมากคือใครเน้นแบบทำประตูเน้นหาช่องเน้นทำประตูเน้นทำเร็ววิ่ง ไม่ใช่วิ่งเร็วเน้นทำเร็วยิงเร็วเนี่ย Harry Kane มันโคตรเหมาะเลยครับเพราะว่า อย่างที่บอกก็คือไปก็คือเป็นตัวที่ไม่ได้ลงมารับเกมรับต่ำแล้วก็ไม่ได้ลงมาช่วยเพื่อนเท่าไหร่ ไม่ใช่แบบไม่ได้มาช่วยเพื่อนก็คือเป็นตัวที่ CF Goal Poacher ก็คือตัวที่เน้นอยู่ตาม ธรรมชาติของหน้าเป้าก็คืออยู่หน้าเป้าเลยไม่ได้ลงไปช่วยเกมรับสักเท่าไหร่หรือว่า ไม่ได้ลงไปเก็บบอลสักเท่าไหร่แต่ว่า แต่ถ้าเราอยากให้ลงมาเก็บบอลก็กด pressure 2คนอาจจะทำให้ Harry Kane ลงมาเก็บบอลได้ ส่วนเรื่องข้อเสียที่บอกไปก็คือความเร็วก็คือไม่ใช่เหมาะกับตัวที่โยนยาวขนาดนั้น แต่จะเหมาะกับคนที่เน้นหาช่องเน้นอยากได้ตัวหาช่องดีเน้นตัวที่ไม่ต้องวิ่งเร็วมากแต่ว่าเน้นตัวที่ยิงคมเน้นหาช่องดีแล้วก็ เน้นกับตัวที่มีพลังในการยิงมากก็จะเหมาะกับคนที่เล่นแผนการแบบนี้